สวัสดีครับ แกะกล่องลองคมมาอีกเล่มหนึ่งแล้วนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่รอคอยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ เป็นมีดที่เหมือนเป็นภาคสองนะครับ เหมือนเป็นภาคสองเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อึ๊บ อื้อหือ ห่อมาแน่นเหลือเกิน อืม นี่ มาดูพร้อมกันนะครับ แน่ เหมือนตัวนี้ไหม <laughs> เป็น Kershaw นะครับ รุ่น Cryo ทู นะครับ ตัวนู้นผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นตัว ตัวเล็กนะครับ ผมก็ไปใช้อยู่พักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ก็เลยหา Cryo ทู อยู่ ได้ตัวนี้มานะครับ อื้อหือ สภาพดีนะ มีรอยนิดหน่อย เป็นมีดมือสองนะครับ เพราะแกะกล่องลองคมส่วนใหญ่จะเป็นของมือสองทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Kershaw Cryo ทู นะครับ เป็น เอ่อ รหัส หนึ่งห้าห้าห้า ที ไอ นะครับ ตัวนี้ Cryo ทู เปิดตัวในงาน SHOT Show เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็เป็นมีดที่ได้รางวัล สอง ปีซ้อนเลยนะครับ มีด Cryo เป็นมีดที่ขายดีที่สุดด้วยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ตัวนี้ออกแบบโดยนาย Rick Hinderer นะครับ เขาออกแบบมีดให้ Kershaw ระดับธรรมดาไปจนถึงระดับสูงสุดเลยนะครับ แบรนด์ Zero Tolerance นะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันนะครับ Cryo ทู นี่เหมือนตัวประหยัดของ Zero เขานะครับ ก็ตัวใบนะครับ ตัวใบจะเป็นเหล็กเบอร์ แปด ซี อาร์ หนึ่งสาม เอ็ม โอ วี นะครับ ก็เป็นผิวเคลือบไทเทเนียมไนไตรท์นะครับ ยาว สาม นิ้วครึ่ง เป็นทรง clip point นะครับ นี่ครับ เขาก็จะมีเครดิตคนออกแบบนะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ Hinderer Design นะครับ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ตัวด้ามเป็นสแตนเลสเบอร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ยาว สี่ นิ้วครึ่ง ตัวคลิปก็ย้ายฝั่งได้นะครับ สี่ ฝั่งเลยนะครับ สี่ ฝั่ง ตัวล็อกเป็นระบบ frame lock นะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ สำหรับมีดพกที่เป็น frame lock นะครับ ดูนะครับ จะเป็น flame ทั้งดุนเลยเข้าไปขวางใบมีดไว้นะครับ เนี่ยนะครับ อื้อหือ บึกบักมาก แล้วก็จะมีตัว lock bar stabilizer ด้วยนะครับ ตัวกลมๆนี้นะครับ จะทำให้ระบบล็อกของ frame lock นี้แน่นอนขึ้นนะครับ เพราะว่าระบบเปิดที่เป็นระบบ Flipper Speed Safe นี่ค่อนข้างแรงนะครับ ระบบเปิดก็เป็น flipper นะครับ แล้วมีตัว Speed Safe อยู่ด้านในนะครับ จะเป็นลวด ลวดสปริงดันมีดออกมานะครับ กด flipper ลงนะครับ ไม่จะดีดออกมานะครับ อื้อหือ เฮ้ยแจ๋วเลยนะ นี่มันพอดีมือผมเลย ใหญ่ไปนิดนิดเดียวนะครับ ตัวใหญ่ไปนิดนิดเดียวแต่ความบางเนี่ยได้เลย โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว สงสัยจะมี มีมาสูสีกับ Kershaw Emerson ซี คิว ซี ซิก เค ของผมซะแล้วนะครับ อืม โคตรถนัดเลยนะ ผมจับนะ มือผมจับเนี่ย มี thumb stop มี finger guard นะครับ โอ้โห เอาแล้ว ถนัดด้วย นี่แกะกล่องมาลองดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อือหือ ถนัดมือเลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับ แจ๋วมาก แจ๋วมากด้วยนะครับ อือหือ มันถนัดมือตัว ตัว body มันค่อนข้างบางนะครับ ข้างในนี่ทำแกนสวยด้วยนะครับ สกปรกไปหน่อย แต่เดี๋ยวไปทำความสะอาดเอาไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห เอาแล้ว นี่ขนาดไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ ผมเล็งๆจะซื้อ Zero Tolerance อยู่นะครับ อือหือ มี มีทวงบัลลังก์กันแล้วครับงานนี้ อือหือ ถนัด ถนัดมือด้วยผมเน้นมากนะครับ มีดที่จับถนัดมือเนี่ย มีดกับปืนที่จับถนัดมือเนี่ยนะครับ โอ้โห ดูงาน นี่ยังไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอ้โห วางตรงกลางเป๊ะเลย งานดีมากนะครับ งานดีมากๆ แจ๋วเลยนะครับ แจ๋วเลย ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ๋วมากนะครับ โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ว่าได้เจ้าตัวเล็กนี่มาตื่นเต้นแล้ว ไอ้ตัวใหญ่นี่ตื่นเต้นกว่าอีกนะครับ เดี๋ยวต้องไปกลับ กลับ เอ่อ กลับคลิปตัวนี้นะครับ เอามาอยู่ฝั่งนี้เพราะผมถนัดซ้ายนะครับ อือหือ เอาแล้ว ได้ใช้เทียบกันแน่นะครับ มี มีทวงบัลลังก์นะครับ ทวงบัลลังก์มีดที่เป็น อี ดี ซี ของผมนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ